สวัสดีค่ะ มาพบกับอสังหาสุดพีคนะคะ วันนี้มาอยู่ที่โครงการพาโนล่านะคะ เป็นโครงการที่เป็นคอนโดนะคะ คอนโดสุดหรูนะคะ ริมทะเลนะคะ ห่างจากทะเล สองร้อย
ห้าสิบเมตร
สองร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ
ใช่
อยู่กับน้องเจิ้นนะคะน้องเจิ้นเป็นเซลล์นะคะสำหรับโครงการนี้
ครับสวัสดีครับ
แต่ว่าแอบบอกว่าจริงๆแล้วเราก็เคยขายที่นี่นะ เป็นเซลล์ที่นี่ แล้วก็ดีใจมากเลยสำหรับ ตึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมโอนนะคะ กับคอนเทนต์วันนี้ก็คือวิธีเลือกซื้ออสังหาพัทยายังไงไม่ให้โดนโกงนะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็คือเราจะต้องดูว่า developer เนี่ยเป็นใครนะคะ แล้วก็ที่นี่ developer เป็นใครนะคะ
ที่นี่ Developer ของเราเป็นบริษัท ไมด้า นะครับ ไมด้า Property นะครับผมก็จะเป็นบริษัทลูกของ ไมด้า Asset มหาชนนะครับซึ่งก็จะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะครับ
อ่า นี่นะคะคือคีย์เลยก็คือว่าเป็น developer ที่สามารถ ไป search หาข้อมูลแบบเบื้องลึกเบื้องหลังว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะ มีความน่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะ อันนี้คือ key หลักๆเลยนะคะสำหรับการเลือกซื้ออสังหาที่พัทยาสำหรับการเลือกซื้ออสังหาแบบไม่มีความเสี่ยงนะคะ ต้องดูที่ developer นะคะ ข้อสองก็คือ เราจะต้องตรวจสอบเอกสารได้ทุกอย่างเลยแล้วที่นี่นะคะ โครงการพาโนล่าเนี่ยยินดีให้ลูกค้าตรวจสอบเอกสารไหมคะ
ใช่ครับอย่างสมมติว่าก่อนหน้านี้โครงการเราปัจจุบันก็คือโครงการใกล้เสร็จเราพร้อมเข้าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าในก่อนที่เราจะไม่เริ่มมีการก่อสร้างเนี่ยครับเราก็สามารถลูกค้าสามารถขอดูเอกสารทุกอย่างได้นะครับไม่ว่าจะเป็น
อย่างเช่นอะไรมั่ง
เช่นใบขอ อี ไอ เอ นะครับใบก่อสร้างนะครับหรือว่าหนังหนังสือจัดซื้อจัดขายนะครับสัญญาจัดซื้อจัดขาย
อ่าฮะ อ๋อหนังสือสัญญาก็สามารถที่จะให้ลูกค้าแบบ
สามารถที่เอาไปดูไปก่อนได้นะ
โอ้ นี่แอบบอกนะเป็นเซลล์อสังหามาสิบสองปีนะคะบางที่เขาไม่ให้นะคะคือหนังสือสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ย developer จะห่วงมาก แล้วที่เซลล์ปิดการขายไม่ได้ อย่างหนึ่งเลยนะคือ ลูกค้าอยากจะดูอะ ว่าเอกสารไอ้สัญญาจะซื้อจะขายเป็นยังไงเขาจะได้เอาไปให้แบบ ทนายเขาดูหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโครงการจะไม่ให้นะคะแต่ที่นี่ก็คือยินดีให้ตรวจสอบทุกอย่างเลย เนี่ยมันบ่งบอกว่า คือจริงใจอะคือประมาณว่าเออตรวจสอบได้หมดเลยคือจริงใจอะไรอย่างเงี้ย
คือให้ให้ลูกค้าเขาสบายใจก่อนนะครับสามารถเอาไปดูที่เป็นไฟล์เบื้องต้นนะครับว่าข้างในเนื้อหาเป็นยังไงนะครับอย่างเช่นที่ผ่านมาเราก็มีโควิดเนาะครับเราก็
อืม อ่าฮะ อืม
ทำสัญญาตามที่ลูกค้าไว้ก่อสร้างมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันเนี้ยครับเราก็ปีนี้ก็จะพร้อมเข้าอยู่แล้ว
อ่าเห็นไหมก็คือเขาเขาเรียกอะไรอ่ะแสดงความจริงใจตั้งแต่แรกนะคะว่าฉันสร้างจริงนะคะฉันสร้างจริงๆแล้วเขาก็สร้างจริงๆก็คือเขาให้ตรวจสอบตั้งแต่ตั้งแต่ อี ไอ เอ อ่ะตั้งแต่คือยังไม่มีตึกอะไรอย่างเงี้ยแต่บางที่ไม่ให้ดูนะคะจริงๆอันนี้คืออันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะ และข้อสามนะคะคือ ตึกต้องเสร็จ และที่สำคัญคือต้องมีโฉนด โฉนดเนี่ยคือต้องแบ่งออกมาคือเห็นเป็นเอกสารแล้วพร้อมที่จะโอน ซึ่งโครงการพาโนล่ามีไหมคะ
มีโฉนดเรียบร้อยแล้วครับผมโฉนดทุกห้องออกมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า ถ้าใครอยากตรวจสอบนะคะ เชิญได้เลยนะคะ มาดูได้เลย มาดูโครงการก่อนว่าทำเลที่ตั้งอยู่ตรงไหน แล้วก็มาดูห้องตัวอย่างว่ามันสวยขนาดไหน คือเขาที่นี่เขาขายเป็นแบบ fully furnished นะคะ
Fully furnished
ก็คือแต่งครบลากกระเป๋าเข้าอยู่จริงๆนะคะ อันนี้ดูดูได้จากเดี๋ยวเอาคลิปลงให้ดูนะคะว่าเขาให้อะไรบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจโครงการนี้นะคะ ที่เดินลงหาดแบบแค่ สองร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ กับหาดยินยอมที่เขาปรับปรุงใหม่สวยมาก เป็นโซนไฮโซอีกที่หนึ่งที่อยู่เขาพระตำหนักนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ inbox เข้ามาหรือว่าจะเป็น ไลน์ แอด at sign โค้ชเอลิน่านะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้เลย แล้วก็นัดเพื่อที่จะเข้ามาชมนะคะ ยินดีที่จะพาชมโครงการ แล้วก็ถ้าเกิดว่าซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ มาดูก่อน มาให้เห็นกับตาก่อน อย่าเพิ่งเชื่อทุกอย่างที่พูดไป อย่าเชื่อทุกอย่างที่พูดไปนะคะ มาชมให้เห็นกับตาสัมผัสให้รู้สึกก่อนว่าชอบหรือเปล่าแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ